เชื่อว่าทุกคนคงจะเคยได้ยินเรื่องของผีเปรตกันมามากมายแล้วใช่ไหมคะ ว่ากันว่าผีเปรตคือผีที่ตอนสมัยยังมีชีวิตอยู่มักจะก่อกรรมทำเข็ญอย่างร้ายแรง พอตายไปจึงต้องหิวโหยและทุกข์ทรมานอย่างหนัก จึงมักมาขอส่วนบุญส่วนกุศลตามงานบุญต่างๆ และเรื่องที่จะนำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ก็เป็นเรื่องของผีเปรตที่น่าสงสาร ที่เราเคยได้ยินที่วัดจุมพลสุทธาวาสเมื่อตอนที่เรายังเป็นเด็ก เมื่อเกือบ 40 ปีที่แล้ว ตอนนั้นพวกเรายังเป็นเด็กเล็กอยู่ เพื่อนของเราเล่าให้ฟังว่า บ้านของคุณตาของเขาอยู่ระแวกวัดจุมพลสุทธาวาส ในตอนเย็นวันศุกร์แม่ก็จะพาไปนอนที่บ้านตา ซึ่งสมัยนั้นวัดจุมพลยังเป็นป่ารกครึ้ม พอตกเย็นแถวนั้นก็จะเงียบสงัดและวังเวง ไม่ค่อยมีผู้คนสัญจรไปมาเท่าไหร่นัก หากไม่มีงานวัด ยิ่งตกดึกก็จะยิ่งเงียบ เงียบขนาดที่ว่าได้ยินแม้กระทั่งเสียงของใบไม้ที่หล่นลงดิน กับเสียงหมาเห่าหอนตลอดคืน ตอนนั้นเพื่อนบอกว่าถ้าใครตื่นมาตอนกลางดึกก็มักจะได้ยินเสียงประหลาด บางครั้งก็จะเป็นเสียงหวีดแหลมเล็กๆ บางครั้งก็จะเป็นเสียงร้องไห้โหยหวน โดยเฉพาะช่วงวันพระวันโกนจะได้ยินเสียงดังนานกว่าทุกๆวัน ยิ่งในคืนหน้าหนาวด้วยแล้ว บรรยากาศมันชวนให้สยองขวัญยิ่งนัก เมื่อได้ยินเสียงประหลาด เพื่อนมันก็จะตกใจตื่นขึ้นมาและร้องไห้ หรือไม่บางครั้งมันก็เอาผ้าห่มมาคลุม แล้วเอามือปิดหูทำเป็นไม่ได้ยินเสียงอะไร สักพักก็ผล็อยหลับไปเอง เพื่อนบอกว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่นานนับปีเลยทีเดียว ตื่นเช้ามา เวลาไปถามตาก็มักจะได้คำตอบว่า ไม่มีอะไรหรอก แค่เสียงลมพัดยอดมะพร้าวหรือไม่ก็ยอดตาล เสียงมันก็เป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็ให้เพื่อนรีบเข้านอนแต่หัวค่ำ ตื่นเช้าสมองจะได้แจ่มใส อยู่บ้านตาไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น เพื่อนก็รับฟังแต่ก็ยังสงสัยว่า บางคืนไม่เห็นมีลมเลยสักนิด แต่มันก็ยังได้ยินเสียงเหล่านั้นอยู่ดี ตื่นมาตอนเช้ามันก็ถามตาทุกครั้ง จนตาเองก็นั่งขมวดคิ้วและหันหน้าไปทางวัดจุมพลอยู่เป็นนานสองนาน อีกหลายวันต่อมาเพื่อนมันก็ตามแม่ไปนอนที่บ้านตาอีก คราวนี้มันกลับไม่ได้ยินเสียงประหลาดอะไรนั่นอีกแล้ว พอตื่นเช้ามาตาก็เล่าให้ฟังว่า เสียงนั่นเป็นเสียงร้องขอส่วนบุญ เมื่อถึงเวลาดึกดื่นค่อนคืน มันจะต้องออกมาร้องขอส่วนบุญเช่นนี้ทุกคืน ตัวมันสูงมาก สูงกว่าต้นตาลเสียอีก มันจะเดินไปเดินมาอยู่ในวัด เวลามันก้าวขาเดินมันจะข้ามโบสถ์ ข้ามศาลาวัดหรือกุฏิพระ เดินไปเดินมาอยู่อย่างนั้น แล้วก็หวีดร้องขอส่วนบุญกุศล พอรุ่งเช้ามันก็จะหายไป ตาเล่าให้ฟังว่า คืนนั้นเป็นคืนวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำ พระจันทร์เต็มดวง ตาเห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะจัดการกับมัน พอถึงเวลาเที่ยงคืนก็ได้ยินเสียงมันหวีดร้องดังขึ้นและดังขึ้นเรื่อยๆ แถวๆ ในวัด ตาจึงเอาย่ามและหวายเสกตามเข้าไปในวัด เมื่อตาเดินไปถึงก็เห็นมันยืนร้องโหยหวนอยู่แถวๆ ศาลาวัด ตาก็เลยล้วงเข้าไปในถุงย่าม หยิบเอาข้าวสารมากำมือหนึ่ง เสกคาถาแล้วก็ซัดไปข้างหน้า เสียงนั้นก็หวีดร้องโหยหวนขึ้นมากกว่าเดิม พร้อมส่ายตัวโอนเอนไปมา จากนั้นตาจึงยกหวายขึ้น จบหัวเสกคาถาแล้วก็ตีไปข้างหน้าสามที ดูเหมือนว่าจะได้ยินเสียงกรีดร้องจนสุดเสียงดังก้องคุ้มวัดเลย และแล้วเสียงนั้นก็เงียบไป ตื่นเช้ามาตาก็เดินไปดูตามบ้านต่างๆ ละแวกวัดนั้น แล้วก็บอกว่า ไปเจอหนุ่มใหญ่วัยฉกรรจ์ที่บ้านหลังหนึ่ง กำลังนอนร้องครวญคราง ญาติๆ บอกว่าเขาจับไข้ตัวร้อนมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ส่วนอีกบ้านหนึ่งที่อยู่ถัดไปไม่ไกล ก็มีหญิงสาวคนหนึ่ง มีลักษณะอาการเช่นเดียวกัน ตาจึงขอเข้าไปดูอาการใกล้ๆ ปรากฏว่าตามตัวมีริ้วรอยเป็นผื่นแดงเต็มตัว ปวดแสบปวดร้อนมาก และมีรอยเป็นปื้นแดงๆ คล้ายถูกฟาดด้วยไม้ที่กลางหลัง พอเห็นตาเดินเข้าไป ทั้งสองคนก็ตัวสั่น ร้องลั่นและจะลุกหนี ตาก็ล้วงเอาข้าวสารเสกมาเสกแล้วซัดใส่ไปอีกครั้ง คราวนี้ทั้งสองคนก็หมดสติไปเลย แล้วตาก็พูดว่า ไปซะ ไปให้พ้น ไปสู่ที่ชอบที่ชอบของเจ้าเถิด อย่าได้มาก่อกวนชาวบ้านที่นี่อีกเลย แล้วก็เดินกลับบ้านไป ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ปรากฏว่าชายหนุ่มและหญิงสาวนั้นก็หายสาบสูญไปเลย และไม่มีใครพบเห็นหรือได้ยินเสียงอันน่าสยดสยองในระหว่างค่ำคืนอีกเลย ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องเล่าหลอนๆ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ และถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ TELL GHOST กันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วคลิปต่อไป TELL GHOST ของเราจะนำเรื่องหลอนๆ แบบไหนมาเล่าสู่กันฟังอีก ก็อย่าลืมคอยติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ